สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Day ที่ 26 นะคะ ตรงกับวันที่ 3 กันยายน 2567 นะคะ เดี๋ยวมาดูออเดอร์แรกกันนะคะวันนี้ นี่พี่เพชรตีแนวรับนะคะ โดจินำทางขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าปิดบนแนวเราก็จะเข้าออเดอร์แท่งถัดไปกันนะคะ อันนี้ตีแนวต้านโดจินำทางลงนะคะ พี่เพชรมองเห็นเขาเป็นเทรนขาลงนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ อันนี้ตีแนวรับนะคะ แนวเนื้อนะคะ เนื้อด้านบนนะคะ โอเค กราฟอยู่ในแนวยังเล่นไม่ได้นะคะ โอเค แท่งนี้เดี๋ยวรอรีเจ็คให้เพชรกดลงนะคะ โอเค กดลงไปแล้วนะคะ พอกดลงไปแล้วนะคะ พี่เพชรเห็น แท่งแดงก่อนหน้านะคะ เขา เหมือนปิดเป็นแดงไปแล้วเนาะ พี่เพชรก็ ไม่แน่ใจว่า แดงใช้แรงขายไปหมดหรือยังนะคะ ตอนกดไปแล้วถึงได้มานั่งคิดนะคะ ตอนที่เห็นไอ้แท่งเขียวนี้เขาดันขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็น่าจะโอเคนะคะ แรงขาย มีอยู่นะคะ โอเค แรงขายแรงนะคะ พี่เพชรมองว่าเป็นเทรนขาลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแนวต้านนะคะ แท่งนี้ยืนยันแนว แท่งแดงอะ่ะ แล้วก็แท่งแดงนี้ไม่ได้ขึ้นไปที่แนวนะคะ แต่ว่าพี่เพชรมองว่าเขาใช้แรงขายไปหรือยังนะ แต่ตอนกดก็ ไม่ได้คิดถึงตรงนี้นะคะ พอเขาขึ้นไปดีเจ็คที่แนวต้าน พี่เพชรก็เลยกดลงนะคะ แนวต้านตรงนี้เนาะ โอเค แต่ก็เราก็ชนะไปนะคะ ออเดอร์แรกนะคะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่2กันนะคะ อันนี้พี่เพชรตีแนวรับไว้นะคะ แต่สวนแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าดู ลักษณะการลงมาของกราฟแบบดิ่งมากเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่เพชรเห็น แท่งนี้นะคะ แท่งที่จะจบนี่กำลังเขายืนยันแนวต้านที่พี่เพชรตีไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นไป reject โอเค เดี๋ยวรอ reject นะคะ reject กดนะคะ พี่เพชรคาดการณ์ว่าเขาน่าจะลงมาได้ถึงแนวรับที่พี่เพชรเพิ่งตีนะคะ จะลงมาได้ไหมเนี่ย โอเค มีแรงขายอยู่นะคะ ลงได้ไหม อึ๊บ โอเค ชนะไปนะคะ ในพี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแนวรับเก่าด้วยนะคะ แท่งนี้ทะลุลงไป แล้วก็แท่งนี้กลับลงมาแท่งนี้ยืนยันแนว แล้วก็ปิดใต้ SMA ด้วยนะคะ แล้วก็แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ก็กดลงนะคะ โอเค วันนี้พี่เพชรเทรด มีธุระเยอะนะคะ มาเทรดดึกก็น่าจะพอแค่นี้นะคะ 2ไม้ 2ไม้พอนะคะ ยังไงวันนี้พี่เพชรก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่เพชรด้วยนะคะ วันนี้พี่เพชรลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ